เรารู้กันอยู่อะเนาะว่าเป็นแบบไหนสายไหนอะเนาะและ ไปลอยทะเล และกูก็ยังยำเก็บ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  Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะก็พบกับบูมอีกแล้วนะคะ เก็บทรงไม่อยู่ เฮ้ยมันแบบมันเมาอะ อันแรกก่อนเลยก็คือ MV บูมว่าเพลงเนี้ยจังหวะมันแบบแตรวงอะแล้วก็รถแห่แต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 ่ทรงเต้นทรงเต้นและทรงเมา MV มันแบบความสนุกสนานแล้วก็เมาเมาทั้งเพลง สุริยาเต้นก็ดูรู้เลยว่าไม่เมาเนาะทุกคนก็สายเมาอะไรก็น่าจะรู้เนาะว่าบราวนี่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เมาง่ายนะคะ คือบราวนี่เนี่ยมันอาจจะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์อยู่ เรารู้กันอยู่อะเนาะว่าเป็นแบบไหนสายไหนอะเนาะแบบหว่องก็เคยมีนะ ได้ปะไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดนด่าแว่นของแวนโกที่ใส่บุมก็เคยมีอันนึงนะเป็นกลมๆอะน่ารักดีนะเว้ยอยู่ไหนไม่รู้น่าจะเอามาใส่นะถ้ารู้แบบเนี้ยตอนที่บุมเปิดเข้ามาดูอะบุมเปิดแบบเก็บทรงไม่อยู่ใช่ไหมจะเปิดฟังเพลงตอน react อะไรเงี้ยกดเข้ามาในเนี้ยเขียนว่า50ล้านวิวคือถ้าสมมติบุมไม่อ่านตัวเล็กๆบุมก็จะรู้อ๋อเพลงนี้50ล้านวิวแล้วนะอะไรเงี้ยพอเขาอ่านดีๆ50ล้านวิวน่าจะถึงแหละอ๋อคือหมายถึงว่ายังไม่ถึงใช่ไหมตอนนี้ก็คือตอนนี้18ล้านวิวแล้วนะคะถือว่าเยอะมากนะเยอะจริงๆ50ล้านวิวชิวๆเดี๋ยวก็ถึงโก้จะบอกว่าท่อนของไดมอนด์อะบุมรู้สึกว่าบุมคุ้นมากแต่ไม่รู้นะบุมอาจจะคิดไปเองคือคนเคยฟังเพลงเด็กเบญจมาปะของสมัยตั้งแต่ตอนนั้นบุมมันดังมากเลยนะตอนบุมอยู่ปีหนึ่งอะมันดูคุ้นอะมันมีท่อนหนึ่งของไดมอนด์อะช่วงหนึ่งของไดมอนด์คือมันคุ้นมากบุมคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะแต่บุมคิดแบบนั้นนะคะคือเหมือนกับว่าเขากำลังแข่งเกมกันอยู่ใช่ปะแข่งเกมเล่นเกมแบบหัวร้อนอะไรเงี้ยอาการหัวร้อนตอนที่แข่งเกมกันเฮ้ยรอบแรกนี่คือไม่ได้เลยไม่ไหวเลยไม่โอเคเลยทำไมกูแพ้ตลอดวะแล้วก็มีคนเอาบราวนี่ตุ๊ดๆมาให้กินพอบราวนี่มาให้กินปุ๊บเฮ้ยมีพลังขึ้นมาทันทีบราวนี่อันนี้เขาทำให้มีพลังใช่ปะไม่ได้ทำให้แบบยิ้มเคิมง่วงนู่นงี้วะเกลียด <laughs> เกลียดที่รู้ทันว่ามันเป็นอะไรอะโอเคเรามาดูเนื้อร้องกันเลยดีกว่านะคะในนี้มีเขียนด้วยวาร์ปนางเอกและสาวร่วมทีมแวนโกจ้าเยอะนะดูในที่เขาปักหมุดไว้นะคะมีวาร์ปนางเอกด้วยนะแล้วการที่เราอ่านเราต้องใส่ทำนองไปด้วยเก็บทรงไม่อยู่ดื้อทำไมมันเมาอย่างนี้ <laughs> โดนไป 2-3 ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันช่างถูกใจทำไมมันเป็นอย่างนี้เก็บทรงไม่ได้มันต้องลองว่ะยังไงอ่ะเดินเซเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายก้าวไปข้างหน้า3แล้วถอยหลัง2นะคะก็ไม่ถึงสักทีอ่ะไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนมันถ่ายแล้วเอาไปลงกลุ่มไลน์อ่ะมันคือเรื่องจริงเว้ยคือบุมก็เป็นคนหนึ่งเพราะบุมเป็นคนไม่เมาใช่ป่ะบุมไม่ยุ่งกับแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยบุมจะเป็นคนที่เหมือนเก็บศพเพื่อนอะเอาประมาณว่าแบบพอเพื่อนเมาหรืออะไรก็ตามบุมจะเป็นคนถ่ายไว้ถ่ายแล้วก็เก็บรวบรวมทุกอย่างไม่ว่าอะไรขนาดบองเวลาบองเมาบุมก็จะเป็นคนที่แบบถ่ายมาบองเมามึงเมาใช่ไหมกูถ่ายถ่ายแล้วก็เอาไปประจานกลุ่มเพื่อนพี่เขาอะไรเงี้ยว่าบองมันเมาแล้วมันเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยววายอ่ะจะโดนหาว่าคออ่อนแล้วล้อกันตายไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะโดนล้อมึงโดนล้ออยู่แล้วแหละล้อไม่ยันลูกบวชด้วยล้อไปตลอดชีวิตนึงอะต้องคายอะเสียดายงั้นตั้งสติและทำใจเสียดายจริงเฮ้ยกินไปแล้วอะคายออกมาได้ไงคืออยากตั้งสติใช่ไหมแล้วก็ทำใจก่อนต้องนั่งนิ่งๆเก็บทรงดีๆอย่าให้เขารู้เราเมาดีกรีหรือว่าจะเป็นหนักกันชลีอ๋อ อย่าให้เขารู้ว่าเราเมาเหล้าเมาดีกรีนะหรือว่าจะเป็นน่ะกันชลีก็คือกันชี่นั่นเองนะคะเฮ้ยไม่น่าเมาเหล้าละแต่น่าจะเมากันชี่ไม่บอกละกันกันชี่แปลว่าอะไรก็รู้กันอยู่เนาะเฮ้ยอะลองดูอีกทีเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นผีหลอนเหรอหรือว่าตัวนั้นเป็นผีตานีเฮ้ยช่วงจังหวะผีตานีอะคือทรงเหมือนพี่โรเบิร์ตมากอะคิดเหมือนกันปะคือทรงเขาเหมือนจริงเหมือนพี่โรเบิร์ตโอ้โอ้โอ้ตาเริ่มไม่ดีใช่ตาเริ่มไม่ดีนะคะเริ่มเบลอเริ่มเห็นแบบเป็นนู่นเป็นนี่ดีนะไม่เห็นเป็นดาว UFO ยานอวกาศอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นท่อนซ้ำนะคะเก็บทรงไม่อยู่แล้วก็เป็นท่อนไดมอนด์ไดมอนด์มาก็ภาพเมาเหมือนกันนะจ๊ะกูอยู่ข้างในครับพี่กูเมาจัดเมาเป็นประจำและกูก็ยังยำเก็บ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 และกูก็ยังเติมอยู่ที่เดิมๆก็ไปไหนไม่ได้กูต้องเดินอยู่ที่เดิมๆคือเดินไม่ได้อะไรอย่างงี้วะเดินไม่ค่อยตรงกูก็เซก็ถ้าไม่ตรงมันก็ต้องเซไหมอยากจะพาเธอไปทะเลแล้ว เดินไปลอยทะเล เธอไม่มีตังค์ผมก็จะเพย์ได้จ่ายมาจ่ายให้หน่อยนะคะ Gucci bag กูแม่งใส่เหมือนกับ A เอ้า A ไหนอะอันนี้ไม่รู้จริง Gucci bag ก็คือกระเป๋ากูใส่เหมือนกับ A มารู้อะให้รู้มาบอกหน่อยนะเธอว่าแฟนเก่าเธอไม่ค่อยโอเคมากับผมไม่ต้องกลัวว่าจะเทแฟนเก่าไม่โอเคใช่ปะมากับผมครับผมไม่มีเทแน่นอนเพราะผมจะเปย์คุณอย่างเดียวได้ ถ้าเธอเมาก็จะพาเธอไปนอนทำเหมือนกับเธอเป็นนางเอกในละครอ๋อเมาปุ๊บนางเอกในละครอุ้มอุ้มค่ะอุ้มแล้วก็ไปนอนคือพระเอกไม่ทำอะไรนะถ้าเป็นพระเอกห้ามทำอะไรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนางเอกจะเมาแล้วเกาะคอมาหอมเอง แต่ว่าเธอนั้นก็เมาในทุกตอนมึงเมาบ่อยเกินอะพาเธอไปนั่งดูโปงลางสะออน ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าโปงลางสะออนเนี่ยเป็นแบบกลุ่มนาฏศิลป์มารวมกันนะคะบูมก็รู้จักกลุ่มโปงลางสะออนนะวันไหนวะเมื่อเดือนที่แล้วเพิ่งไปรำกับพี่คนที่เป็นนางไหตัวท็อปของโปงลางสะออนมานะคะเห็นไหมพอพูดถึงปุ๊บย้อนกลับไปในสมัยตอนนั้นอีกแล้วนะคะสมัยที่โปงลางดังวันนั้นก็เพิ่งคุยกับเขาเรื่องเนี้ยแต่ไปก็เป็นซ้ำเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ไดมอนด์เก็บทรงไม่อยู่กูก็เมาอยู่ดีเนี่ยเฮ้ยเนี่ยท่อนเนี้ยบูมว่าเหมือนเพลงเด็กเบญจมาสำหรับบูมนะสำหรับคนอาจจะไม่เหมือนหรอกเก็บทรงไม่อยู่กูก็เมาอยู่ดีมีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจดูดพลังเข้าไปหัวสมองลื่นไหลกูก็เมามากมายฉันเมา เมาเก่งก็คือเก็บทรงไม่อยู่นั่นแหละค่ะเมาเก่งอะต่อไปแวนโกขีดเส้นให้เป็นเส้นตรงและเดินตามเส้นก็เดินไม่ได้โอ้ยนั้นมันยากมากนะเว้ยสำหรับคนกินเหล้าอะวันนั้นบูมเล่นเกมอะไรวะไปกับว่องเล่นเกมอันนั้นเรือแพนกวินเธอทุกคนเคยเล่นบ้านเรือแพนกวินอะที่แบบเอาตัวแพนกวินอะมาวางบนเรือให้มันทรงตัวอยู่ให้ได้ห้ามล้มอะบางคนเล่นไม่ถึงแบบ2ตัวก็ล่วงแล้วแล้วก็ต้องกินอะคือแบบใครแพ้ก็ต้องกินเหล้าต่อใครแพ้ก็กินเหล้าหรอโคตรขำเลยแค่เกมง่ายๆก็ไม่มีใครเล่นได้เอาจริงบูมมีสติดีมึงเล่นไม่ได้เลยเกมนั้นนะเดินไปเส้นตรงบูมสติดีอาร์ได้อยู่แต่คนเมาไม่ได้อยู่แล้วนั่งยิ้มหัวเราะทั้งวันแม่ถามเป็นไรก็ตอบไม่ได้แม่ถามเป็นไรยิ้มให้แม่กินข้าวแม่ด่าก็ยิ้มเดินโยกอยู่กลางถนนเกือบโดนรถชนหัวใจจะวายอาการจะเป็นจะตายเพราะเก็บทรงไม่อยู่โอ๊ยเมาขนาดนี้ไม่มีใครเก็บทรงอยู่หรอกจ้าหนู จบแล้วเนื้อร้องจริงๆเนื้อร้องมันก็คือความเมาอะค่ะโอเคจบไปแล้วนะคะเพลงนี้เป็นเพลงปั่นๆกวนๆเพลงเนี้ยต้องไปเปิดในสถานการณ์แบบเวลากินเหล้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะให้วองเปิดเก็บทรงไม่อยู่แล้วก็เต้นไปแล้วก็กินบราวนี่ไปด้วยนะคะมันจะได้มีพลังเพิ่มพลังเนาะโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนเพลงนี้ตลกอ่ะชอบแล้วก็จะบอกว่าคิดถึงน้องๆนะคะบ๊ายบายนะทุกคนจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายเก็บทรงไม่อยู่